Proactive Engineering ครับวันนี้ มาดูโซลาร์เซลล์นะครับ สูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้นะครับ ตัวนี้บริเวณ ที่นาของ คุณทวนทองนะครับ ที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี
หมุนไปทางน้ำออกเลย
นะครับ เห็นแล้วครับ เห็นน้ำที่จะ มาใช้นะครับ ตัวนี้สูบน้ำบาดาลโดยแผงโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ ใช้ สามร้อย วัตต์ทั้งหมด
นั่นน่ะทางทาง
หกแผงแล้วก็
มันกำลังนั่นน้ำอยู่
อินเวอร์เตอร์ ไอ เอ็น วี ที โห น้ำพุ่งไหลแรงมากเลยครับ ทาง ท่านอบตทวนทองครับ ตื่นเต้นมากเลยสำหรับ การสูบน้ำในครั้งนี้ ต่อไปนี้ครับปัญหาภัยแล้งจะหมดไป ไม่ว่าฤดูกาลไหนฝนตกต้อง ตรงไม่ตรงกับฤดูกาลก็สามารถที่จะ ใช้น้ำจากบาดาลมาช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งได้นะครับขอบคุณครับ